สวัสดีค่ะ แจกสูตรทำแล้วรวยกับผลิตภัณฑ์ตราเดชา วันนี้จะพาไปทำเมนูที่แสนจะง่าย เด็กหอก็สามารถทำกินได้ แค่มีหม้อหุงข้าวนั่นก็คือ ปูอบวุ้นเส้นสูตรซอสกะปิ ก่อนอื่นเราไปโขลกกระเทียม เม็ดผักชี และเม็ดพริกไทยไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเมื่อเราทำความสะอาดเนื้อปูแล้ว เรานำที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปในเนื้อปูค่ะ ปรุงรสด้วยซอสกะปิตราเดชา น้ำมันหอย ผงปรุงรส และใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยค่ะ ตอกไข่ไก่ลงไปด้วยนะคะ แล้วคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ ในส่วนของวุ้นเส้น เราก็ใช้การปรุงรสเหมือนกันเลยนะคะ นำหม้อหุงข้าวของเราออกมาค่ะ รองด้วยข่าหั่นซอย และมันหมูหั่นซอย วางรองก้นหม้อไว้นะคะ จากนั้นใส่เนื้อปูที่เราหมักส่วนผสมไว้ลงไปในหม้อเลยค่ะ ตามด้วยวุ้นเส้น โรยด้วยผักขึ้นฉ่าย นำไปใส่หม้อหุงข้าว กดทำงานได้เลยค่ะ แนะนำให้เติมน้ำลงไปด้วยสักนิดหน่อยนะคะ เพราะเนื้อปูไม่มีน้ำออกมาเหมือนปลาหมึกและกุ้งค่ะ ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เอาละค่ะ เราไปเปิดหม้อดูกันค่ะ โอ้โห หน้าตาน่าทานมากจริงๆ เลยค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้คนที่พักหอพักก็สามารถนำไปทำทานกันได้เลยนะคะ เพราะเราใช้หม้อหุงข้าวในการทำค่ะ ทำอาหารให้หอมอร่อย ต้องผลิตภัณฑ์ตราเดชาเท่านั้นค่ะ